น่ารักไม่หยุดเลยนะ เสิร์ฟมาเลยนะ ไม่แผ่วเลยนะ น่ารักไม่ไหวเลยนะ รักแล้วนะ เอ้ เยี่ยมมากนะครับผมเอาล่ะ เออเสิร์ฟทุกช็อตเสิร์ฟอย่างแดนเซอร์นะครับผม
Of New York.
เออและ
Maybelline New York
โอเค เดี๋ยวให้เก็บความน่ารักแบบนี้แล้วมาเซอร์ไพรส์กันต่อในช่วงหน้านะครับผมไอ้ไหนพักก่อนนะครับนี่
ผมตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่มีอะไร
เนี่ยผมเชื่อผมเชื่อคุณแล้ว นะครับ
โอ้สวัสดีจ้า
เดี๋ยวทางนี้ โอ้ยสวัสดีทางด้านนู้นก็ได้เพราะว่าเรามี LifterGloss อยู่นี่นี่นี่เรามี LifterGloss อยู่เห็นป่ะอ่า นะครับอยู่ตรงไหนก็มีแต่ LifterGloss ไม่ว่าจะอยู่กับแฟนๆก็มี LifterGloss นะครับอ่ะโอเคคนแรกครับ แอบส่องแอบส่องรูปแอบส่องรูปเขา ไป let's go hey everybody hey และนี่คือกิจกรรมสุดพิเศษกับทางต้าห์อู๋กับแฟนๆวันนี้ป้าต้าห์อู๋มารับความน่ารักมาเสิร์ฟความสดใสกับต้าห์อู๋อยู่เรื่อยไปเพราะว่าวันนี้เรามีต่างหัวใจมาอยู่ด้วยกันที่งานของ Maybelline จัดไปอีกเยอะๆจัดอีกมากมายจัดอีกให้มันหลากหลายจะได้เจอกับเขาอีกจะได้เห็นต้าห์อู๋อยู่บนเวทีของ Maybelline เซ็นด้วย นี่ตกหลุมรักต้าห์อู๋บอกว่า สะดุดรักตกหลุมรักอีกแล้ว เสิร์ฟไม่ไหวเสิร์ฟไม่หยุดไอ้ไม่หยุดไม่หยุด ไม่หยุด เฮ้เฮ้เป็นการรับ รูปถ่ายที่เขาถ่ายคู่กันแบบสดๆพร้อมเซ็นให้ด้วยแบบมีลายเซ็นแบบน่ารักของต้าห์อู๋ เต้าน่ารักเต้าหวั่นไหวใจ เต้า ต้าห์อู๋น่ารักแบบนี้ เข้ายังไงท่อนนี้เข้าไงดีตื่นตื่นเฮ้เฮ้ เยี่ยมมากตอนนี้รีบมา และที่สำคัญทุกคนครับวันนี้อีเวนต์วันสุดท้ายแล้วนะถ้าใครอยากได้ LifterGloss อยากมีเป็นเจ้าของอยากเก็บไว้เป็นของตัวเอง ซื้อไว้หลายๆซื้อไว้มากๆซื้อไว้อย่าหยุดซื้อเก็บเข้าไปเอาไว้ใช้กับคนพิเศษ อย่างต้าอูเอาไว้เจอกับต้าอูทา LifterGloss ทุกวันสิบเอ็ดสี ใช้ไปตั้งแต่ สีศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ส อง ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สี่ ชื่อว่าซิลศูนย์ศูนย์ห้าชื่อว่าเพอร์เทิลศูนย์ศูนย์หกก็มีศูนย์เจ็ดก็แบบได้ หรือว่าศูนย์ศูนย์เก้าโทปัสชีวิตติดส้ม ได้เลย ได้เลย หรือว่าอยากได้แบบกำกับก็ได้เหมือนกันเรามี number ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหก เฮ้เฮ้สามารถไปซื้อได้ที่ วสันต์ตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงไหนก็ได้ที่มีวสันต์ซื้อเลย เฮ้ ท่อนนี้เข้าไม่เป็นสักทีเลย Let's go Let's go แฟนๆของต้าห์อู๋ Let's go Let's go Come on on step step come on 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 step step to set real hey เยี่ยมมากเยี่ยมมาก วันนี้ทุกคนเก็บ moment ได้ดี เก็บความประทับใจ เก็บความหวั่นไหว ของเขาผู้ชายคนนี้เข้ามามอบ หัวใจเขามาขโมยหัวใจพวกเรา หมดเลยหัวใจของพวกเรานั้นไปอยู่ที่เขาทั้งหมดเลย เอ๊ะ ทำไง ผู้ชายชื่อว่าต้าห์อู๋ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เย่ เฮ้เฮ้ เย่เย่ อีกหนึ่งท่านคนสุดท้ายที่ได้รับรูปภาพแบบ สวยๆทีมงานของชาว Maybelline เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เย้ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับ และนี่คือความภาพความประทับใจและความน่ารักทั้งหมดที่อยู่ในงาน Maybelline LifterGloss The House of Gloss ผมขอเก็บภาพบรรยากาศของผู้ชายที่น่ารัก ที่สุดคนนี้ Kiss of Maybelline คนแรกของโลก ถ่ายภาพคู่กับทุกคนในนี้ได้ไหม ได้นะครับผมนะครับผมเราจะถ่ายเป็นแบบวีฟี่นะครับ ขออนุญาตให้ต้าห์อู๋นะฮะอยู่ตรงนี้นะลูกโอเค ได้ถ่ายภาพนะครับ โอเคอุ้ย ดูกล้อง ทุกคนดูดูตัวเองบนจอได้ ทุกคนอ่ารักรักที่ โอเค นะครับ มาครับเดี๋ยวเราขอเก็บภาพสวยๆนะครับ เพราะว่าเวทีสวยมากต้าห์อู๋น่ารักมากนะครับผม Maybelline ดีมาก เก็บภาพบรรยากาศนี้เป็นภาพนิ่งนะ smile น่ารักหัวใจข้างแก้ม อ่าชี้มุมปากน่ารักมุมปาก ต่อไปขอเก็บวิดีโอได้ไหมครับ ทุกคนครับเรามาพูดพร้อมกันขอซ้อมก่อน keyword ที่ท่านหนึ่งจะพูดนะครับและทุกคนพูดพร้อมกันนะนะ keyword นี้นะครับผมชื่อ keyword ว่า Maybelline LifterGloss Hya นะครับ Maybelline LifterGloss Hya นะทุกคนพูดพร้อมกันนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วสาวก Maybelline จ๋าสามสองหนึ่ง Maybelline LifterGloss Hya เย้เย้ cute เวอร์น่ารักเวอร์ดูดีเวอร์ว้าวโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะดุดรักสะดุดรักมากมายนะครับสะดุดรักมากมายเชิญมาเวทีนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพเก็บเมื่อคู่นี้เก็บบนเวทีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บบรรยากาศของ fan zone ทุกโซนให้เห็นทั้งหมดได้บ้างนะครับ ทุกคนอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บภาพนะฮะจากภาพตรงนี้นะครับ
หนึ่งสองสามกระโดด
ภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อนนะครับภาพนิ่งก่อนขอเรียกเก็บความน่ารักแบบนี้ไว้เด้อมีเด้อด้วยนะครับเย้ทุกคนชูความน่ารักเลยฟรีสไตล์น่ารักน่ารักไม่ไหวทันไหมฮะช่างภาพทันไหมครับโอเคต่อไปเป็นวิดีโอนะฮะเอาอีกหนึ่งภาพเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้เป็นวิดีโอหรือวิดีโอนะพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ววิดีโอนะเดี๋ยวเรามาพูดคำเดิมเลยพร้อมกันนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้ว Maybelline LifterGloss Hya Maybelline ค่อยๆวางทีละท่อนนะ Maybelline LifterGloss Hya เย้โอเคนะโอเคนะครับชอบความขยิบตาใส่กล้องนี่แหละครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง Maybelline LifterGloss Hya เย้อีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตนะครับขอเป็นวิดีโอขอเป็นวิดีโอนะถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะทุกคน keyword เดิมเลยนะครับทุกคนพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง Maybelline LifterGloss Hya เย้ดีอันนี้ขออีกหนึ่งกล้องอันนี้เป็นของต้าห์อู๋ Official เลยนะครับผมขออีกหนึ่งกล้องนะครับได้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวน้องน้องผมขอขอไมค์นะฮะให้ทุกคนนะเดี๋ยวนะครับอ่า ไม่ต้องใช้ไมค์แล้วนะครับไม่ต้องใช้ไมค์แล้วนะฮะโอเคนะพร้อมกันนะ สองสาม let's go ไปไปโย เย้ เฮ้ เสิร์ฟไม่หยุดนะครับ ชอบอ่ะ โอ้ย น้ำตาเลย ทำกาวใจไม่ไหวแล้ว ชอบมีเอฟเฟกต์ด้วยแหละซาวด์เอฟเฟกต์นั่นแหละฮะ อุ้ยความรักแฟนๆเข้าตาเหรอฮะต้าห์อู๋ครับ ดีเอาล่ะนะครับผม โห วันนี้เต็มใจเลยอ่ะเต็มกราฟเลยอ่ะนะครับพลังบวกก็ได้เต็มกราฟนะครับพี่เชื่อว่าเราก็ได้เต็มกราฟเหมือนกัน
ครับ ขอบคุณมากครับ ผมเชื่อว่าพี่ก็เต็มที่เหมือนกัน
เต็มที่เหมือนกันเพราะ
วันนี้ดีใจมากที่ Maybelline ได้ร่วมงานกับพิธีกรที่เต็มร้อยทะลุร้อยมากๆ เชื่อว่าวันนี้ส่วนหนึ่งที่สนุกก็เพราะพี่ด้วยเลย งั้นผมขอสร้อยทองแล้วกันฮะ
ครับผมนะฮะเพิ่งชุบมาเพิ่งชุบมา
ด้วย
ครับผมโอเคขอบคุณมากฮะไม่ไม่เคยไม่เคยรู้สึกเขินขนาดนี้ก่อนเลยไม่รู้สึกเขินยังไง ไปต่อไม่ถูกเดี๋ยวนึกนึกก่อนว่าต้องไปสคริปต์ไหนต่อนะฮะลืมเลยนะครับโอเคนะฮะความน่ารักแบบนี้จริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่องค์รวมทั้งหมด ถ้างานวันนี้ นะครับขาดทุกคน ความสุขแบบนี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ขาดใครไม่ได้เลยขาดแฟนๆไม่ได้เลยขาด Maybelline ไม่ได้ขาดต้าห์อู๋ไม่ได้ขาดทุกคนขาดสถานที่ขาดทุกคนไม่ได้เราขาดกันไม่ได้
ถ้าเธอไม่ได้ หัวใจ
อุ้ยอย่าเกินอย่าเกินเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับเกินเจ็ดท่อนไม่ได้
ยังไม่เกิน
ยังไม่เกินโอเค
แฟนคลับเกินครับ ผมไม่เกี่ยว
อ่ะโอเคความสุขวันนี้นะครับความรู้สึกทั้งหมด วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกต้องบอกเลยว่าผมรู้สึกเป็นไข้เลย
ครับผม
ไข้ที่ชน
ให้
ก็จริงๆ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 ก็ อุ้ย
ให้ชนคนที่ใช่ ข้างหลังก็ใช่
เรา
ข้างหน้าก็ใช่
แล้ว ทำไมเราไม่มายืนที่มันดูง่ายๆตรงนั้น อ่ะก็จริงๆวันนี้รู้สึกดีใจมากๆครับก็ appreciate มากอย่างแรกเลยที่ได้เป็นหนึ่งใน Kiss of Maybelline ก็เป็นคนแรกเลยแล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Maybelline เพราะว่า มันดีใจเพราะว่าเราเราเห็น Maybelline มาเนิ่นนานแล้ว และแค่รู้สึกว่าวันที่เราได้ยินข่าวว่าเราจะได้ร่วมงานกับ Maybelline ตอนนั้นเราอยู่ที่นิวยอร์กเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอินอะเข้าใจปะเราเราเหมือนแบบว่า เฮ้ยนี่มันจังหวะอะไรครับเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าการที่ผมได้ได้เป็นอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ดีๆแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมมาใช้ใช้ตัวลิป liftergloss จริงๆ แล้วก็ลิปตัวที่เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ก็ใช้ทาออกงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งดีๆของดีๆที่แบบว่ามาให้ทุกคนได้ลองกันแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็ให้ทุกคนปากฉ่ำฟู no filler ไปด้วยกันทุกคอนเสิร์ตกับผมต่อจากนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ Maybelline ด้วยนะครับ แล้วก็
จริงๆผมไม่ต้องพูดอะไรเลย นะครับทุกอย่างมามันมาจากใจแล้วคือทุกอย่างมันลงตัวอย่างที่บอกตั้งแต่น้องอยู่นิวยอร์กใช่ครับแล้วก็ได้มาวันนี้อยู่ตรงนี้ทุกอย่างมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้ความบังเอิญมันคือความใช่
ใช่ครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือวันนี้ผมมีความสุขมากเพราะว่าวันนี้ได้เจอแฟนๆทุกคนเลยนะครับก็เป็น เป็นอีกหนึ่งในหลายๆครั้งที่รู้สึกว่าเหมือนผมได้มาเติม กำลังใจอะไรบางอย่าง ในการใช้ชีวิตด้วยปากอิ่มฟู เราเข้า keyword ตลอด
No filler
no filler ด้วย นะครับผม gloss แบบ lifter
มีมีมีส่วนผสมมี
hyaluronic acid
ที่สามารถช่วยบำรุง
ที่สามารถช่วยบำรุงปากทำให้ฉ่ำหวานได้ตลอดไป เหมือนกับความรักที่ผมมีให้กับทุกคนครับ
เข้าตาเข้าใจตลอด
ครับ
ตอนนี้ นะครับผู้บริหาร Maybelline Thailand น่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะต่อเลยนะฮะหลายๆผลิตภัณฑ์เลย
ไม่ไหวจริงเพราะว่า oh what what did he say เขาบอกว่า <laughs> what did he say
พูดเลยเขามีล่ามเขามีล่ามตลอด
อ๋อเขามีล่ามโอเค
ตลอดนะครับเขาพูดไทยได้นะฮะคุณอินโดนะครับผมเขาน่ารักด้วยนะครับก็นะครับวันนี้เราได้มีความรู้สึกดีๆแบบนี้ต่อกันแล้วแต่ที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะครับทุกคนได้เสพความรู้สึกดีๆแบบนี้ได้เก็บนะครับผมได้ได้ให้กันไม่ใช่แค่นะครับ
ครับ เราเลยจะเริ่มอีเวนต์ใหม่ทั้งหมดอีกหนึ่งรอบ
อ่ะตัดตัดตัดโถโถเฮ้ยห้างเขาจะปิดแล้ว
แล้วผม standby ข้างบนอุ้ยเขาไม่ได้ปิดดึกฮะ
อ่าใช่
ใช่เราสามารถเริ่มอีเวนต์ได้เพราะว่าตอนนี้กลับไปก็รถติดถูกใช่ไหมล่ะ
ใช่รถติดกลับบ้านกว่าจะถึงเหนื่อยรู้สึกโอ้ไม่โอเค
เราเรา run ใหม่อีกรอบนึงไหมฮะผมคิดเงินผมคิดเงินแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอไม่คิดเยอะ
เนี่ย เนี่ยพวกเราก็ใจง่ายกับเขาเหลือเกินเลยเขาบอกว่าคอ
ได้คิวทั้งคู่พี่ก็ได้ด้วย
เออได้ได้เหมือนกัน
สร้อยทองสวยมากเลยพี่
เนี่ย ชอบความเนียนนะครับผมนะฮะ โอเคไม่รู้จะยังไงแล้วแต่วันนี้นะครับผมเชื่อได้เลยว่าไม่ใช่แค่เขาที่มีความสุขได้รับพลังบวกพวกเราก็ได้รับเช่นเดียวกันถูกไหม อ่าอยากมีความสุขต่อมีผลงานอะไรให้ติดตามนอกจากคอนเสิร์ตที่กำลังจะเจอต่อจากนี้ มีคนมองตามด้วย หลอดสะดุ้งตลอดพูดเลยว่าหลอดสะดุ้งแล้วคนมองตามเนี่ย
ก็ในเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ Love at First Flight สำหรับใครที่ซื้อไม่ทันก็ให้ติดตามรอนะครับอาจจะมีแบบว่าไลฟ์สดนะครับจากเพจของต้าห์อู๋เอนเตอร์เทนเมนต์ ให้จ่าย stream ซื้อเข้าไปเดี๋ยวไลฟ์เอง
ครับ
เราเล่นเดี๋ยวเราติดตามดูแล้วกันนะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตมีจริงแล้วแล้วก็บัตรหมดแล้วนะครับก็
เพิ่มรอบไหมล่ะเพิ่มรอบไหมล่ะ
เพิ่มไม่ได้มันเต็มหมดแล้ว
ตัวตัวตัวหนูอยากให้พี่พ่อมาหนูอยากดูอีกอะพ่อคนกดไม่ทันนะ
พี่บอย ก็ ก็จริงๆก็ยังไงก็ฝากฝากขอบคุณพี่ฝากยังไงก็ฝากระวังนะครับสำหรับคนที่ยังหาบัตรอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าก็มีมิจฉาชีพมากมายเลย
ครับ
ครับแต่ผมไม่หลอกลวง
พี่นี่ข้างๆพอเลย ครับผม แต่ยังไง
รู้ทันแล้ว
จริงๆแล้ว
พอรู้ทันแล้วอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีซีรีส์นะครับผมนะครับ
ที่
ใจเย็นนะค่อยๆพูดทีละอันเดี๋ยวหลุด
กับผลงานเราดันมีเยอะด้วยสิ
The Wicked Game นะครับที่แสดงคู่กับน้องออฟโรดกันตพลครับ
ทำไมต้องพูดเสียงอ่อนเนี่ย
รู้จักใช่ไหมครับก็เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีรอยยิ้มที่สวยนะฮะ ขนตาก็งอน ผลิตภัณฑ์เครื่องหน้าคือได้ทุกอัน นะครับก็
ฟังอยู่เหรอฟังอยู่
ยังอยู่ใช่ครับแล้วก็แฟนคลับทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยแต่ว่าคือดี พี่เก็บค่า tie-in นะ แล้วก็ก็จะมีซีรีส์ด้วยกันครับ The Wicked Game ครับผม ชื่อไทย เกมล่าทรชน ยังไม่รู้นะฮะเกมรักปาฏิหาริย์ คุณคุณมีชื่อไทยยังฮะยังไม่มีเนาะ เออ Century of Love ครั้งที่แล้วอะไรนะผมเป็นคนคิดชื่ออะไรนะอันนั้นปาฏิหาริย์แล้วผมคิดอะไรสหัสวรรษนะ ศตวรรษ อันนี้เป็นสารวัตร
ฮะเฮ้ยยังไงเมื่อกี้พูดอะไรออกมา
อะอสม อ๋อเป็นอสมครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ได้ดูกันแน่นอนภายในปีนี้แล้วนอกจากนี้นะครับผมอัลบั้มของผมนะฮะ ทุกคน
เดี๋ยว พูดเลยเดี๋ยวพูดไปตอนนี้ติดตามแบบไม่ไหวแล้วนะฮะ
ผมผมบอกโอ้โห มัน เดือนหน้าครับเดือนหน้าขอขอเลื่อนไปนิดนึงเพราะว่าเดือนนี้มันมันมีอีเวนต์ใหญ่เราเราต้องหลบหลบคนอื่นเขานิดนึงฮะ แต่ว่า มันเป็นอัลบั้ม แล้วมันมี ผมบอกเลยว่า เพลงอ่ะผมฟัง demo บ่อยมากกว่าเพลงที่ผมเคยฟังมาทั้งหมดในชีวิตของผมเอง
อืม
ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังจนแบบโอ้ยอยากฟังเรื่อยๆอ่ะ
อยากฟังด้วยอ่ะได้ป่ะ
แล้วแค่ draft แรกนะผมนั่งฟังอ่ะผมฟังทั้งวันจริงๆผมอยู่ในห้องน้ำก็ฟังฟังแล้วก็ร้องไห้ฮือ
อ่ะ ฟิวไหน
แล้วก็หัวเราะ อะไรแบบ
มีแรปอ่ะมีแรปมีแบบสูงแล้วก็มีแรปสูง
มีแรปเหมือนกัน
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมผมพยายามหลอกแฟนคลับอยู่ตอนนี้ซึ่งเขาเงียบเนี่ยเพราะเขาคิดว่าเขากำลังไม่เชื่อผมอยู่
ตอนนี้พี่จินตนาการไปแล้วนะพี่พี่รู้สึกว่าเพลงนั้นน่าจะเป็นเพลงที่แบบมีความหลากหลาย
พี่ดูแฟนคลับผมไม่จินตนาการเลยเขาไม่เชื่อผมเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าเดือนหน้าจริงๆนะครับอันนี้แบบว่าไม่หลอกแล้วนะฮะถ้าหลอกสามารถส่งอีเมลไปได้เลย
เออหลอกไงเขาก็ยอมให้หลอก
รอเลย อะไรนะ
ถึงหลอกหลอกไงเขาก็ยอมให้หลอก
อ๋อแต่ผมไม่ค่อยหลอกเขานะ
ไม่น่าชงเลยไม่แผ่วเลยนะ ไม่แผ่วเลยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่แผ่วเลยนะ แล้วก็ แล้วก็เดือนนี้นะครับผมก็จะมีโอลิมป๊อปนะครับผมอ่าที่จะเจอกันเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเล่นกีฬาอะไร รับหน้าที่อะไรบ้างนะครับผม
ครับ
ทูต T-Pop ท่านนี้จะใช้คำว่าทูต ใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ เอาแห้งเลย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลังรับอยู่ประมาณกี่งานแล้ว
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะเดือนนี้ชิวๆครับแล้วก็มีกอชาป๊อปครับ อ่าก็ไปดูกันได้นะครับก็
ไม่ spoil แต่เน้นอึกอักให้เรานั้นอยากดูอยากติดตาม
เชื่อว่าเชื่อว่าใครที่มีเวลาว่างก็ไปแล้วกันมันจะเป็นอีกอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ไม่ซ้ำเพราะว่าก็มี อะไรที่ตั้งใจทำให้มันอิ่มเอมใจในนั้น อ่าซึ่ง มันจะคนละรสชาติกับคอนเสิร์ตซึ่งคอนเสิร์ตมันจะเป็นที่สุดแน่นอน
ถูก
แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมก็ยังมีอีกอะไรอย่างนี้
มีอีกเหรอ พอ
มีอะไรพูดได้ไหม
โห ก็วันนี้ก็มีอ่าอะไรนะ
มีอัลบั้ม
อ่า
มีซีรีส์ซีซีออฟโรด
ครับ
แล้วก็มีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ครับอ่ะตอนนี้มีเท่านี้ก่อน
อ่า
ก็ชป๊อปใช่ก็ชป๊อปโอลิมป๊อป
ใช่รู้ป่ะนะครับนี่ก็เป็นอีกศิลปินที่ผมติดตามน้องมาเหมือนกันตั้งแต่เขาประกวดรายการ นะครับแล้วก็น้องแข่งแล้วน้องก็ได้มาเป็นที่เป็น พอ จริงๆพี่ดูเรารายการช่องพูดที่ช่องเลย
ขอบคุณครับ พูดได้ผมอยู่ช่องนั้นครับ
อ่าตั้งแต่ตั้งตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ในช่องตั้งแต่ประกวด
ถ้าพี่พูดช่องผิดผมฮาเลยอ่ะ
นะครับ ช่องวันไง
เออถูกต้องครับ
ครับผมช่องวันตั้งแต่ประกวดตั้งแต่นั้นเป็นแบ่งทีมมาที่เอามาเป็นเมนคนหนึ่งแล้วเต้นแล้วนำทีมใช่ไหม
เพื่อเราดูนะ
ไม่ใช่
เฮ้ยดูถูกด้วยอ่ะ
เออ แล้วก็เพลงที่ร้องเมื่อคู่นี้น่าจะเป็นเพลงนะครับผมอีกหนึ่งเพลงที่ดังเหมือนกัน
อ่า
อ่าแล้วก็อ่าหลังจากนั้นเราก็นะครับผมเริ่มมีผลงานนะครับที่ตามเราตั้งแต่ที่ถ่ายเล่นเล่นคู่กันกับออฟโรดที่เป็นอะไรจีนๆที่ไปอยู่ในโรงงิ้วแล้ว อะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปไหว้แล้วมีศิลาสีเขียว แตกกระจายต้องมีส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวของหัวใจกัน
เธอคนดีเท่านั้นที่ใจต้องการ มอบให้เธอไปไม่ตัวนี้พร้อมกว่าไหมพี่
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรเรื่องนั้นที่ที่ที่เป็นอ่าเราย้อนไว้อะไรสักอย่างไว้ที่เหมือนอายุมากกว่าเป็นร้อยพันปีนะฮะ
ศิลาห้าสีอมฤตครับ
เออรู้ป่าวว่าเป็นละครเรื่องเดียวที่ผมดู ไม่ใช่ใช่
ปาฏิหาริย์รักร้อยปี
ปาฏิหาริย์รักร้อยปีใช่
ใช่
นะฮะอันนี้พี่ก็ดูเหมือนกันนะพี่ติดนะครับพี่ติดนะฮะติดดูเหมือนกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับชอบชอบชอบชมผลงานของน้องนะฮะแล้วก็ไม่ได้เจอน่ารักแบบนี้อีก
ครับ ขอบคุณ แล้วติดตามพี่ ผมติดตามพี่เหมือนกันนะ
ยังไงต่อยังไงต่อผมไปแล้วนะเอาตอนนี้นะครับพอแล้วนะครับผมตอนนี้ สำหรับความพิเศษ moment วันนี้ผมเชื่อได้ว่าทุกคนมีความสุขมากๆแล้ววันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะกับต้าห์อู๋นะครับ Kiss of Maybelline คนแรกของโลกขอบคุณทาง Maybelline ขอบคุณสาวๆขอบคุณทุกคนทุกคนครับ moment ความประทับใจแบบนี้ขออนุญาตเก็บไว้นานๆครับ ขอเสียงดังๆให้กับผู้ชายคนนี้ต้าห์อู๋ Kiss of Maybelline
ขอเสียงดังๆให้เมเบลีนด้วยทุกคน
เยี่ยมมากเอ๊ เอาอีกเอาอีกเอาต้าห์อู๋เสิร์ฟแบบไม่หยุดเสิร์ฟแบบไม่ไหว เฮ้เฮ้เฮ้ พูดเลยไม่ยอมกลับบ้าน เอาต่อ เยี่ยมมากเยี่ยมไม่ไหวเยี่ยมต่อไป เฮ้เฮ้ต้าห์อู๋มันมองอะไรอ่ะ มองใคร จะไปซื้อเพิ่มเหรอพี่ว่าสั่งมีจำหน่ายนะสิบเฉดสีด้วยกัน สามารถเลือกได้ วันจันทร์จะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันอังคารจะเป็น ศูนย์ศูนย์สอง วันพุธจะเป็น ศูนย์ศูนย์สาม หรืออยากจะเป็นวันพฤหัสที่เป็นสี stone ศูนย์ศูนย์แปด หรือว่าจะเป็นสีต่อไปนะครับผมสีที่สามารถนะครับเพิ่มความหวั่นไหวและในใจได้ ไปแล้วเหรอ โอเคครับทุกคนครับสนุกมากครับผม โอเคครับผมขอเสียงดังกับต้าห์อู๋หน่อยแล้ว ฝากผู้ชายคนนี้ด้วยนะฮะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับผม LifterGloss ไฮยากับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ทุกคนนั้นนะฮะ คิดถึงเขาเหมือนเขาอยู่ที่ปาก